สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาป้ากับเฮาแฮมตามเคยนะเจ้า Doctor Green สำหรับวันนี้นะเจ้าเดียก็จะมาแนะนำนะเจ้าเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัติสำหรับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU นะเจ้า หรือว่าฮ้องแหมจื่อเนี่ยก็จะเป็น Stabilizer นะเจ้า เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะเจ้า ซึ่งตัวนี้ของเฮาเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมเฉพาะจุดได้นั่นก็คือแอร์นั่นเองนะเจ้าสำหรับในตอนนี้เนาะที่ไข่จมนะเจ้าว่าฮ้อนขนาดนักนะเจ้าเปิดแอร์เนี่ยแอร์ก็บ่เย็นนะเจ้าซ้ำแบบกินไฟแหมต่างหากนะเจ้าเนี่ยคือเสียค่าไฟเนี่ยแพงขึ้นแหมนะเจ้าสาเหตุนี่นะเจ้าก็คือมาจากปัญหาไฟตกนั่นเองนะเจ้าหากบ่อยากแบบฮื้อไฟเขาเนี่ยขึ้นมาได้นะเจ้าแล้วก็เสียค่าไฟไปแบบมาได้นะเจ้าต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Doctor Green นะเจ้าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Microtek ซี หนึ่งสามศูนย์ นะเจ้าสามารถที่จะรองรับแอร์เนี่ยได้ถึงเอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU นะเจ้าส่วนสเปคนะเจ้าก็คือจะสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์แล้วก็ไฟเกินนะเจ้าสามารถที่จะรองรับได้ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์นะเจ้ารองรับแบบกระแสเนี่ยได้ถึงสิบห้าแอมป์นะเจ้าแล้วก็ตัวนี้นะเจ้าก็คือแทบจะทุกตัวเลยเนาะของ Doctor Green เนี่ยมีหนึ่งหน้าจอต่ออันแต่ว่าแสดงสถานะได้ถึงสองสถานะด้วยกันทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะเจ้าซึ่งเราสามารถที่จะดูสถานะ ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะเจ้าอันนี้ก็สะดวกสบายนะเจ้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเป็นแบบอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าบ่ต้องไปนั่งตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์นะเจ้าเมื่อทำการติดตั้งเนี่ยตัวเครื่องก็จะแยกการแบบโดยตัวมันเองเลยนะเจ้าปรับและเพิ่มไฟโดยอัตโนมัตินะเจ้าซึ่งตัวนี้การทำงานเนี่ยก็ทำงานโดย Silver Contact Relay นะเจ้าทำงานแบบปรับไฟเร็วแล้วก็เพิ่มไฟไวนะเจ้าอันนี้ก็บ่ต้องห่วงเนาะว่าถ้าเกิดไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็นะเจ้าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือห้องแหมยาเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของพวกเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านก็ว่าได้นะเจ้า จริงๆแล้วเขาก็มีเป็นพวกรีวิวต่างๆเนาะมากมายที่ส่งมาจากทางบ้านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเจ้าที่ส่งมาคือพอเพราะว่าคนที่เคยป้าปัญหาไฟตกเนี่ยเกี่ยวกับแอร์เมื่อติดตั้งเป็นหม้อเพิ่มไฟของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะเจ้าสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะเจ้าสามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไลน์ Doctor Green ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็จะเป็น แอท ไซน์ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะเจ้าหรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า โทรมาปรึกษากันกันก็ได้นะเจ้าแล้วก็อู้ถึงปัญหาเกี่ยวกับที่บ้านกันก็ได้นะเจ้าก็ขอฝากเป็นเครื่องแก้ไฟตกสำหรับแอร์ Microtek ซี หนึ่งสามศูนย์ ไว้ด้วยนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า